จ้า Rattana คนสกลจ้า สาว Edith ก็ไปโรงเรียนจ้า สวัสดีค่ะ Edith ดีค่ะ <coughs> ไปโรงเรียนจ้ะ ทางสวีเดนก็มืดจ้ะ 7 โมง 7 โมงจะ 40 แล้วจ้ะ 7 โมงแล้ว ก็เลยมืดๆ จ้ะ อู้ สาวเอลิน ใส่เสื้อสีเหลืองมีแสงเลยจ้ะ รถเขาสิได้เห็น เฮาย่างนำอันข้างๆ ถนนจ้ะ รถก็สิได้ขับแบบช้าๆ บ่ได้ขับเร็วจ้ะ เพราะว่าเขาเห็นแสงจ้ะ เขาก็สิว่า โอ้ มีเด็กน้อยไปโรงเรียนย่าง เขาก็สิขับรถช้าๆ จ้ะ สาวเอลินอยู่ อาเซนบ่สำบายจ้ะ อาเซน เพิ่นไอ hosta อาเซน hosta ไออกอกอกอยู่จ้ะ <coughs> ไอบ่ได้หลับบ่ได้นอน ไข้อีกแล้ว อาเซนก็เลย รถเขาเจ้าไปทำงาน เขาเจ้าไปทำงาน สาวเอลิน มืดๆ อยู่ ยังครึ้ม ยังมืดอยู่จ้ะ รถเขาเจ้าก็ไปทำงานจ้ะ มันก็ไอ ไอยังบ่ทันเซาดอกจ้ะ หรือว่า Rattana กินน้ำปลาร้าเกิน มันเลยไอบ่เซาจักเทื่อพี่น้อง ย่างมาส่งลูกจั่งซี้ล่ะจ้ะ ซุมื้อ เขาเจ้าก็พากันไปทำงานน่ะจ้ะ อากาศยามมื้อเช้า เขาก็สิย่าง เขาก็สิขับรถช้าๆ จ้ะ เด็กน้อย สาวเอลินก็ย่างฮอดละ อากาศก็ครึ้มๆ เด้อจ้ะ นี่ล่ะ ต้นไม้ใบไม้กำลังสิโลนเบิดล่ะ เหลือแต่ซาก <laughs> ใบไม้มันโลนเบิดละจ้ะ โลนเบิดละ มารออยู่ร้านค้านี่ล่ะจ้ะ <coughs> เอา ย่างไปไสอีก <laughs> สาว Edith จ้ะ เดินเล่นอย่างนั้น <coughs> นี่ล่ะ ไม่ได้เอาทิชชู่มาเหรอ <coughs> นี่ก็เอา อ๋อ แม่ถ่ายนี่ มันก็มาจับมือแม่
มือมันคลอม
มากอดแม่เลยจ้ะ มากอดแม่ นอนก็กอดกัน <coughs> ไปโรงเรียนก็กอดกันจ้ะ <coughs> ทางหมู่บ้าน ก็เล่นกันจั่งซี้ล่ะจ้ะ รอรถจ้ะ 7 โมง 50 พู้นล่ะ รถค่อยสิมารับ ก็รอจั่งซี้ล่ะจ้ะ <coughs> แม่ก็ไอ มันก็รอรถ รถเรียน Edith ก็มาแล้วจ้ะ รถโรงเรียนมาแล้ว สาว Edith ก็สิขึ้นรถไปโรงเรียนจ้า <coughs> ไหนละ ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วจ้า สวัสดีจ้า Rattana JanssonSwedenจ้า ลูกสาวก็ขึ้นรถแล้วเรียบร้อยจ้า ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana ลูกสาวเยียดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย